โอ้
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โห เออ
ไปไงมาไงวะเนี่ย
ไอ้ยะ แหม สว่างว่าไปนะเพื่อนนะวันนี้เป็นไงดีขึ้นไหม
อืมก็อาการภูมิแพ้ก็นิดนึงอะ
นี่แสดงว่าแกไม่ได้ซื้อสเปรย์มาใช้ใช่ไหมเนี่ยมัวแต่เอาตังค์ไปซื้อโซฟาใหม่เนี่ยแต่ฉันรู้ว่าแกไม่ยอมซื้อสเปรย์มาใช้ฉันก็เลยซื้อมาฝากแล้วนี่
โอ
อุ๊
้
นี่ไง เฮ้
แล้วไอ้สเปรย์สมุนไพรเนี่ยมันใช้ดีจริงเหรอ
ดีจริงดิเพื่อนฉันจะโกหกแกทำไมเราฉันเองก็แพ้ไรฝุ่นเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วตั้งแต่ใช้สเปรย์สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นเนี่ยเพราะผลิตมาจากน้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติคือการพูแล้วก็อบเชยการพูเนี่ยจะช่วยกำจัดไรฝุ่นส่วนอบเชยก็จะช่วยลดสารก่อภูมิแพ้แถมยังช่วยลดการใช้สารเคมีปลอดภัยทั้งคนและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะเพื่อน
ถ้ามันดีจริงอ่ะเรามาลองฉีดกันเลยป่ะ
เออเอาดิ
เออเอาเลยป่ะเออฉีดไงใส่ปากป่ะ
นี่โซฟาใหม่เลย บ้าเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ฉีดใส่โซฟาดิ
อ่ะโซฟาฉีดแล้วนะฉีดแล้วนะเออ
เอ้ยฉีดเลย เอ้ยเอ้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย